สวัสดีค่ะ ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้จะเป็นโยคะตอนเช้า 10 นาทีทำเองง่ายๆได้บนเตียงเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ
Morning ค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพา ออกกำลังกายบนเตียงนอนกันนะจ๊ะ ง่ายๆ มาเดี๋ยวเอาท่าที่แบบว่าสามารถทำเองได้กันทุกคน ที่บ้านเลยนะจ๊ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะก่อนอื่นก็ จัดเตียงนิดหน่อยเนาะ แล้วก็
ท่าแรกนะคะ เราจะ นอนลงก่อน วันนี้เราจะเน้นท่าเกี่ยวกับ การโยคะเพื่อให้ขาเรียวนะคะ นอนลงค่ะ ตอนเช้าไม่ต้องรีบนะคะ ให้ร่างกายปรับตัวนิดนึงนะคะ เราจะอาขาซ้ายยกขึ้นมา ปลายเท้าขวากระดกหาลำตัวตลอดเวลานะคะ มือประสานกันที่หน้าขานะคะ ค่อยๆดึงขามาหาอกช้าๆนะคะ ตอนเช้าไม่ต้องรีบนะคะ ค้างไว้ที่5รอบลมหายใจนะคะ 1 2 3 4 5 คลายมือออกค่ะ เอามือออก เอามือมาสอดที่ใต้ข้อพับขาค่ะ หายใจเข้าและยืดขาขึ้นตรง ขึ้นหาเพดานค่ะ พอยปลายเท้านะคะ ถ้าไหวเดินมือขึ้นไปปรับให้ได้สูงที่สุดแล้วค้างไว้ นับ 1 2 3 4 5 หายใจออกค่ะ และค่อยๆโน้มขาเข้าหาใบหน้านะคะ ในท่าที่3นะคะ ให้รู้สึกว่าตึงหน้าขานะคะ ขายังคงแนบอยู่กับเตียงนะคะ พอยปลายเท้าขึ้นไปนะคะ นับ 1 2 3 4 5 เอื้อมมือข้างซ้ายนะคะ ขึ้นไปเกี่ยวไว้ที่หัวแม่โป้งนะคะ ถ้าไม่ถึงเอาผ้าคล้องไว้ก็ได้นะคะ เกี่ยวไว้นะคะ วางมือขวาลงไปสบายๆ หายใจออกค่อยๆ เอาขาออกไป ช้าๆ ให้ อีกด้านหนึ่งยังคงติดกับเตียงอยู่นะคะ ก้นไม่ลอยนะคะ นับ 1 2 3 4 5 กลับขึ้นมาค่ะ หายใจเข้าค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ หายใจออกคลาย เสร็จไปข้างหนึ่งแล้วค่ะ ต่อไปเราจะทำอีกข้างหนึ่งนะคะ กอดเข่าขวาเข้าหาอกค่ะ มือประสานไว้ หายใจออกแล้วดึงเข่าเข้าหาอกนะคะ อย่าลืมกระดกปลายเท้าซ้ายไว้ตลอดเวลานะคะ 2 3 4 5 คลายมือค่ะ เอามือข้างใต้ข้อพับค่ะ ยกปลายเท้าขึ้นนับ 1 2 3 4 5 ค่อยๆเอามือไต่ขึ้นไปนะคะ เท่าที่ไหวนะคะ ยืดขาตึงนะคะ นับ 1 ก้นไม่ลอยนะคะ 2 3 4 5 เกี่ยวหัวแม่โป้ไว้ค่ะ มือซ้ายวางลง เปิดขาขวาออกไปช้าๆ นับ 1 สังเกตสะโพกไม่ลอยนะคะ ก้นติดอยู่ที่เตียงนะคะ 2 3 4 5 กลับมาตรงกลางค่ะ หายใจออกคลายขาลงช้าๆนะคะ ชันเข่าขึ้นนะคะ และสะบัดสะบัดเท้าเล็กน้อยนะคะ ให้รู้สึกหายเหนื่อยนะคะ นี้เราก็สามารถฝึกโยคะบนเตียงได้แล้วนะคะ เป็นโยคะสำหรับให้น่องเรียวนะคะ
ถ้าชอบคลิปที่จอยทำนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube khunjoys ให้จอยด้วยนะคะ